วันนี้พ่อค้าหิ้วปลาอินทรีมาขายให้2ตัวจ้า ส่วนตัวนี้ไม่ขายนะ
โดนเจาะไข่ไปแล้ว
ปลาอินทรีมีชื่อเรียกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่ที่เห็นอยู่ในนี้ก็คือปลาอินทรีจุดค่ะ หลังจากที่ไป Google ดูแล้วก็รู้ว่าปลาอินทรีนั้นมี2แบบด้วยกัน แบบจุดกับแบบบั้ง ที่เห็นอยู่นี้ก็คือปลาอินทรีจุด มีเยอะในมหาสมุทรอินเดีย มิน่าล่ะที่นี่ถึงมีเยอะมากๆเลยนะคะ และต่อยก็ซื้อมากินค่อนข้างบ่อย พอได้มาแล้วก็จัดการแล่เนื้อเก็บไว้เหมือนเดิม ตั้งแต่ฝึกแล่ปลามาเนี่ยต่อยว่าปลาอินทรีนี่แหละง่ายที่สุดเลย เพราะว่าไม่มีเกล็ด ตัวเขาก็จะไม่ลื่น ไม่เหมือนปลาเก๋า ก้างใหญ่แต่ก็ไม่ถึงกับแข็งมาก ส่วนเนื้อนั้นจะแข็งๆนิดๆแต่ไม่ถึงกับเละ เพราะเนื้อเขาอร่อยนี่เลยค่ะ ก็เลยซื้อบ่อย เมนูส่วนใหญ่ที่ทำก็คือเอามาย่างบนกระทะกับกระเทียมแล้วก็พริกไทยดำ เรียกว่าเป็นเมนูโปรดของพ่อบ้านเลยก็ว่าได้ ต่อยทำง่ายๆเลยนะคะ ก็คือโรยเกลือแล้วก็พริกไทยบนเนื้อปลา หลังจากนั้นก็นำไปคลุกกับแป้งสาลี เคาะเคาะผงแป้งส่วนเกินออกนิดหน่อย ตั้งกระทะใส่น้ำมันนิดหน่อย พอร้อนก็นำปลาลงไปย่างในกระทะ พอฝั่งหนึ่งเหลืองก็พลิกกลับด้าน หลังจากนั้นเราก็ใส่กระเทียมสับลงไป มีออริกาโน่ด้วยนิดหน่อย พอกระเทียมสุกสวยแล้วปลาก็สุกพอดี ก่อนกินเราก็บีบมะนาวใส่ลงไปเล็กน้อย จะกินกับข้าว จะกินกับน้ำพริก จะกินกับสลัด หรือก็มันบดก็ได้ตามใจชอบเลยค่ะ วันนี้ต่อยหั่นเป็นชิ้นๆสำหรับย่าง พอดีที่บ้านมีแขกมาพักด้วย2คน จัดปลาสดๆให้กินกันเต็มที่เลยค่ะ ส่วนเศษปลานั้นต่อยจะนำมาทำปลาเค็ม วิธีง่ายๆก็คือนำมาคลุกกับเกลือให้ทั่วใส่กล่องเข้าตู้เย็น 3 วันก็ใช้ได้แล้วค่ะ นำมาทอดหรือผัดกับคะน้าก็อร่อยแล้ว หรือใครมีเมนูอร่อยๆก็แนะนำกันมาได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ามาดูกันว่าต่อยจะได้ปลาอะไรมาแล่อีก